สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมา ให้ทุกคนกดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องผม ด้วยนะครับ กดคำว่าทั้งหมดปั๊บ กดอย่างนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ช่องผมด้วยนะครับ เช่นช่องนี้ กดตนนี้ กด คือว่ากดไลค์แล้วก็กดแชร์ตัวนี้ด้วยครับ ที่ผมชี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่ในช่อง เกชลินยูเกตนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Call of Duty นะครับ ที่จริงอ่ะผมเล่นนานมากแล้วผมลืมถ่าย ดูดิผมเลเวล26แล้วอะเอ๊ะฮะ63แล้วดูดิ วันนี้ผมจะมา เล่นปืน PDW ให้ดูนะครับ เอ๊ะผมจะเล่นในนี้ให้ดู ปืน AK 107 Evil Chap skin Review Chap ให้ Evil Chap ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลย และในครั้งนี้เขาจะมีโหมดใหม่ให้เยอะเลยนะครับ มีโหมด Rush มีโหมด Capture the Flag เอ้ย วันนี้ผมไม่รีวิวปืนดีกว่า ผมจะมารีวิวโหมดใหม่ นะครับสองโหมดด้วยกันคือ Rush กับ Capture the Flag โหมด Rush ก็มันจะเหมือนแบบให้เราไปอยู่ในนั้นแบบยึดฐานอะไรพวกนี้อยู่ตอนของตรงกลางของในโหมดไอ้เนี่ย ของโหมดที่เขา เนี่ย ได้ตั้งไว้นะครับ แต่ Capture the Flag นะครับคือ เป็นโหมดที่ทุกคนอ่ะต้องเก็บสมบัติของทีมอื่นแล้วมาไว้ทีมเราแค่ ไว้มันจะมีสองอยู่สองสองสามเกมมั้งครับ เราต้องเก็บ มันต้องได้สักประมาณ3แต้ม ถ้าได้3แต้มเราชนะไปเลย1แต้มเท่ากับ1เกมนะคะท่านผู้ชม โอเคนะครับ1แต้มเข้า1เกม โอเค วันนี้ผมจะมารีวิวแค่โหมดเดียวครับแต่โหมด Rush นี่ก็ถือว่ายากอยู่นะครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไง ต้องเก็บสมบัติของทีมอื่นมาไว้ทีมเรา ให้เก็บสมบัติทีมมันมาไว้กับทีมเราได้ เราก็จะชนะไปนะครับ ได้เกมหนึ่งไปเลย เพราะมันน่าจะมีสามสองสองสามเกมนะครับ ท่านผู้ชม อ่ะ เฮ้ยเป็นโหมดนี้ด้วย อันนี้เป็นโหมด Rush นะครับ แต่ไม่ได้อะไรนะ อะไรนะ map อันนี้ได้ map Rush นะครับ แต่แค่โหมด Rush ก็มี งงไหมครับ ในทุกคนก็เข้าใจแหละ อันนี้คือ map Rush นะครับ โหมด Rush ก็มี ถ้าโหมด Rush มันก็ต้องเก็บ แต่อันนี้นี่ไง เห็นไหมเห็นลูกเห็นปุ่มตรงนั้นไหมให้เราแยกมา แล้วก็เอาไว้กับทีมเราให้ได้
We have taken the enemy's gold.
เราต้องมาแย่ง
Enemy took our gold.
สวย
Enemy's gold has been dropped. We have the enemy's gold.
เดี๋ยวนะแย่งมาให้ได้ไป แย่ง เติมกระสุน เอาทองมาเพื่อนเร็ว
Our gold has been dropped.
โอ้
Our gold has been returned.
ทองอยู่ในนั้นนะ ไม่อยู่แล้วอ่ะ มันจะมา แย่งพวกเรา
Enemy's gold has been captured.
ปั๊บแตก โอเคต้องแย่งมันมา
Enemy has taken our gold. We have taken the enemy's gold.
นี่
Our gold's been dropped.
แย่งมาเลย
Our gold's been returned.
โอเคสวยเพื่อน
Enemy's gold captured.
เร็วเพื่อนเก็บเร็ว ไม่ทันปะโอ้ไม่ทัน
We have the enemy's gold. Enemy took our gold.
เพื่อนแย่งยัง
Our gold has been dropped.
แย่งแล้วเพื่อนเอามา
Our gold has been returned.
ใส่โอเคสวยถ้ามาใส่
Enemy's gold has been captured.
ปั๊บเราก็จะได้แต้มหนึ่งเห็นไหมอ๋ออันนี้มันมี2เกมครับผม
We've taken the lead.
ถ้าได้แต้มหนึ่งก็จะได้1เกมแล้วก็เราก็จะชนะไปเลย เพื่อนเอามาเก็บได้แล้ว แล้วก็ได้ชนะไปเกมหนึ่งครับ ต่อไปเกมที่2ไปแย่งของเหมือนเดิมครับ เจอแล้วเจอกันแล้วครับ โอ้โห
Enemy has taken our gold.
ไม่ทัน ครับผม
We have taken the enemy's gold.
ไป มีทีม มันแย่ง มาแล้วมันแย่งมา
Our gold's been dropped. Our gold's been returned.
มันแย่งมาโอ้ยสวย แล้ว
Enemy's gold captured.
สวยแล้วสวยแล้วโอ้โห
We have the enemy's gold.
ตายแล้วครับผู้ชม ทำไงดี
Enemy took our gold. Enemy's gold dropped. Our gold has been dropped. Enemy's gold returned. Our gold has been returned. Enemy has taken our gold. We have taken the enemy's gold.
สวยเพื่อนเพื่อนไป เก็บไปเก็บเร็ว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  ครับ แตก
Our gold's been dropped.
เก็บเร็ว เพื่อนเก็บเร็ว
Our gold's been returned.
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บสวยเอ้ามันไม่ได้แสดงว่าตายแน่เลย
Enemy's gold has been captured. Enemy took our gold. Our gold has been dropped. Our gold has been returned.
อัพแตก ไปแยกก่อน
Enemy has taken our gold.
ทีมเราก่อน
We have the enemy's gold.
ทีมเราก่อน มันจะไปเก็บมันจะไปเอามันจะเอาไปเก็บ
Enemy's gold has been dropped. Friendly Molotov out. Enemy's gold has been returned.
โอเคสวย
Our gold's been dropped.
เอามา
Our gold's been returned. We have taken the enemy's gold.
โอเค คุ้มกัน
Enemy's gold dropped.
โอเคเดี๋ยวเราจะไปบุกทีมนู้นนะ
Enemy took our gold.
We have the enemy's gold.
ครับ ไป
Friendly Molotov out. Our gold has been dropped. Our gold has been returned. Enemy has taken our gold. Our gold's been dropped.
นี่ นะครับ
Hostile Predator missile inbound.
ไม่รอครับเก็บเร็ว เก็บ เร็วปึ๊บสวยผมเก็บได้ผมเก็บแล้วก็มาไว้ตรงนี้โอ้ชนะ2เกมชนะแล้วครับผม
Gold's been returned.
โอเคผมชนะแล้ว โห ตาสุดท้ายผมเก็บได้ ให้มันได้อย่างนี้สิ ต่อไปเกมต่อไปครับผม ขอดีครั้ง ช่วงนี้ก็โควิดนะครับทุกคนก็พยายามอยู่ที่บ้านอย่าออกไปไหน โอเคไหมครับท่านผู้ชม ผมก็อยู่แต่บ้านเนี่ย <laughs> ผมไม่ค่อยออกไปไหนนะครับท่านผู้ชม
Nice work. Well done.
เกมต่อไปผมจะใช้เป็นปืนนี้ครับ ปืน AK 147อันนี้จะติด skill ตอนที่เริ่มเกิดมันจะวิ่งเร็วครับผม ไปโหมดเดิมครับ ผมลองเล่นเกมแรกแล้วครับผมตอนนั้นผมก็งงและพยายามผมก็ลองอ่านว่าโหมดนี้มันเป็นยังไงผมพยายามอ่านผมก็เริ่มเข้าใจแล้วครับโอเค ถ้าเพื่อนๆเข้าใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับโอเคป่ะ เอ้าเขามาตายเลยอะ แสดงว่าเรา
We lost the lead.
โอ้ เดี๋ยว
Heads up, team. Enemy UAV spotted.
ทีมนั้นได้1 คะแนนนะ
Enemy Shock RC is coming.
ครับ โอเค เอ้า
It's too close. Fight harder.
เสมอ
Enemy Shock RC has been destroyed.
โอเค สั้นๆเสมอพอดีเลยเสมอพอดีเลยครับท่านผู้ชม คืออะไรงง อ๋อ เอ้าอะไรอ่ะคืออะไรงงเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้โหที่เมื่อกี้นี่แบบสุดยอดเลย คืองงคิดว่าอะไร ไปทางนี้ไปทางนี้ รีบวิ่งออกมาเลยนะ ขึ้นไปก่อน ขึ้นไป ผมน้ำลาย
We have the enemy's gold.
สวยเพื่อน ไปเร็วเพื่อนไปเร็ว เพื่อนไปเร็วอ่ะ เก็บยังโอเคคุ้มกันเร็ว ตอนนี้กำลังคุ้มกันครับ ลูกลีลูกลน เพื่อนไปเก็บไปเก็บ สวยให้มันได้อย่างนี้ ไปไป ไป
Enemy's gold captured.
โอ้ ได้หนึ่งแต้มแล้วครับ แล้วก็ไปยึดอีกครั้งหนึ่งครับ อ๋อเข้าใจแล้วต้องยึดประมาณ3ครั้งครับจะได้ หนึ่งแต้มอ๋อ เข้าใจแล้ว
Enemy took our gold.
ยึด3ครั้งได้1แต้มครับผม
UAV online. Our gold's been dropped. Our gold has been returned. We have taken the enemy's gold.
แตกโอเคเพื่อนไป เพื่อนเก็บมายัง คุมกันอยู่เปล่า
Online.
เพื่อนก็ไปเก็บดิ จะพยายามป้องกันเพื่อนนะ
Sentry gun deployed. Enemy has taken our gold.
โอ้ เฮ้ย โอเค มันจะไปเก็บแต้มของมันแล้ว สวยเพื่อน อ้าว ผมใช้ปืนช็อตไฟฟ้าครับ อุ้ยอุ้ยข้างหลังอุ้ย
Enemy's gold has been dropped.
สวยแล้วสวยแล้ว มันเริ่มมาเป็นทีมแล้วครับท่านผู้
Enemy's gold has been returned. UAV online.
ชม แตก แตก
Our gold has been dropped. Our gold's been returned. Enemy took our gold.
เพื่อนแย่งมายัง
Our gold's been dropped. Our gold has been returned. We have the enemy's gold.
สวย อาร์ต
Enemy has taken our gold.
อุ้ย ใช้ปืนอะไรอ่ะ มันไปเก็บเร็ว เก็บยังเก็บ ยัง
Enemy's gold dropped. Enemy's gold returned.
เอ้า อ้าวแสดงว่าตาย
Hunter killer drone deployed. We have taken the enemy's gold.
เพื่อนอย่าไปทางนั้นดิ พยายามไปทางนั้น
We've taken the lead. Our gold has been dropped.
โอเค ชนะในรอบนี้โอเค อ๋อมันมีเวลาให้ด้วย ว่าใครจะได้แต้มที่เก็บมาสมบัติอ่ะอ๋อพี่เข้าใจแล้วถ้ามันจะมีเวลาข้างบนเห็นไหมครับ3 นาที3 นาที อีก4 นาที ใช่ไหม และเขาบอกว่า ให้เราอ่ะไป ให้เราอ่ะเก็บ
UAV online.
อะไรนะ
We have the enemy's gold.
ให้เราเก็บอ่ะ หินใครได้
Enemy took our gold.
เก็บสมบัติไปไว้ทีมเราอะใครทีมนู้นอะมาทีมเราใครได้แต้มเยอะสุดต้องเป็นฝ่ายชนะจนกว่าจะหมดเวลาอ๋อเข้าใจแล้ว
Friendly hunter-killer drone deployed.
ทุกคนก็จะเริ่มเข้าใจ
Our gold's been dropped. Our gold's been returned.
เวลา
Enemy's gold has been captured.
แต่
Enemy has taken our gold.
ไม่มีใครใช่ไหม
We have taken the enemy's gold.
วิ่งแล้วครับผม แตก
Gold has been dropped.
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
Our gold has been returned.
วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว ปึ๊บโอเค
Enemy's gold captured.
ได้2 แต้มครับโหยังไงก็ชนะ <laughs> ทีมนู้นน่ะกาก อุ้ย อุ้ย โห มันจะมี2 เกม โอเค ทุกคนอาจจะงงนะครับ
Stealth chopper inbound.
เดี๋ยวดูคลิปห้องผมไปเรื่อยๆเดี๋ยวทุกคนก็จะเข้าใจครับ จ้า ปั๊บ
We have the enemy's gold.
วิ่งแล้ว
Enemy's gold has been dropped. Enemy's gold has been returned.
เฮ้ยเพื่อนเหลืออีก1 แต้ม โอ้โห
Hunter killer drone deployed.
เพื่อนยิงรัวๆเลยเหรอครับ
UAV online.
โหดไปปะเนี่ย แตกสวย
Enemy took our gold.
โอเคแย่งมาเลย ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
XS-1 Goliath is ready. We have taken the enemy's gold. Our gold's been dropped. Our gold's been returned.
มันฆ่าผม ได้มันก็ได้แต้ม
Stealth chopper awaiting orders.
ผมกำลังจะรีบไป เก็บ
Enemy has taken our gold.
15 วิ
Contact with enemy. Our gold has been dropped.
สวย
Our gold has been returned.
หนึ่งสองสามปั๊บ สวย
Enemy's gold has been captured. We've taken the lead.
<laughs> โห ถ้าใครเก็บ3แต้มนี่ได้แบบไม่ต้องหมดเวลานี่ครูสุดยอดครับ นี่นะผมเก็บได้2ครั้งอ่ะ เอ้ยให้มันได้อย่างนี้สิ โอ้โห เพื่อนยิงนัดเดียวแตกโอ้ my god โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ขอลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย